ยังอีกล่ะครูบาโดย
จางหมึกซังเนี่ย
โอ้ระบบอัดหัวจุก
จางหมึกซังเนี่ย
โอ้ยระบบใหม่ครับ ประเภทว่าว่าต้องถามว่าผู้ที่มาปล่อยลมผู้ที่เติมลมก็ยังบ่ได้ โอ้ย แปลว่ามันท้องแง่
อัดไปให้ย่างดีเว้ย ยังยังซุ่มอยู่
โยมโยมอาจารย์
ไอ้ยังดันมากกว่า
เอ้ย
นู่นเลย
โมตีงด้วยเนี่ย
มันมาคอยกับกัน โอ้โหเป็นไปแล้ว มามันก็ได้ ก็ได้ซ้ำนี่แล้วมัน โอ้ยคนเก็บมันเลย
ไอ้น้องเวทแดงสิจัดการ
เห็น
เออเนี่ยนั่นได้อยู่ยู่ไปยังน้อยที่
แม่มันคืออะไรหนาเนี่ยเนาะ
ขึ้นโยมรถเอามันขาดคอรอ
ไม่เหยียบ
เออ
จับให้แน่แล้วว่ามันสิหลุย
เก็บมีเหลี่ยงมีหอย
ปึ๊ด
อาร์ตบ่
เหยียบไป
เอามันขาดว่าซั่นไอ้น้องเวทแดงว่า
เงาไปใช่อยู่นี่มัน
โอ้ย โอ้ย
มาเอานี่มันเป็นพวกมันทน ผู้ไทย เสียเบียร์บ่เสียเบียร์มาแล้ว
ส่งเบียร์อุดร
เอ้
แล้วละวัน
เสียเบียร์อุดร
ผลก็ย่อยแล้วพี่น้องเอ้ยดิ
แล้ววันเฮ็ดหน้าโอ้ยโอ้ยขี้ฟ้าไหม
นี่มองได้ส่วนโฮมโฮบันเคียงมีบ่
แล่นเขาตูบท่านเล่าไปแล้วคือจังเห็นตูบท่านได้เด่นเฮ้ยตูบเฮือนเราบ่เฮ้อ แล่นเขาเถียงเราพุ่นแหล้ว
โอ้ยเติมลงบ่ได้
ย้อนเสียเบียร์เพิ่นขี่รถใหญ่ด้วยนี่ระดับแสนทรัพย์
โอ้ขาดอีเสียดอกนี่ฝากได้สิเก้าหอน
อาร์ตบ่
ขาด
เออขาดแล้วก็ทางว่าบัน
ไปดูแฟนไม่รู้
เออ
พ่อไปบอน
เออ ได้ตาแล้วเขาเสียมปิดตาไปเลยบัด
แม่น
แนวขอบ
โอ้ ว้าวไม่
เฮ้ยสิเอาแบบใส่กุญแจ เอาแบบฝาปิดที่อาจารย์ขันเขาไหม
อเล็กนะจังหามินี่แม่แป๊บก็ได้มาเฮ็ดขอบมันยังอยู่เนาะ
แม่นแป๊บดำหามินแปดมินคนแล้ว
บ่ เสื่อมต้องเสื่อมเตรียมเสื่อมมันขอบรอบนี่
เอาแป๊บหน้ามันสามนิ้วนั่น
เออ
หน้าหามินเขานั่น
มือนันคางได้สันหัวหน้า
นี่ละไอเสียเป้า
ลักษณะนั้น เอาเสื่อม มึงเสื่อมโลดต่อทำได้ทำหนึ่ง
นี่คือ
บ่มันแห้งเลย
เจาะ
เยี่ยมได้มันจะเยี่ยม
อืม
มันเดียวบ่เห็นเบิ่งทางซ้ายมันมาทางขวาเบิ่งทางขวาเบียดทางซ้าย
ว่าแล้ว
ขันบ่ออก
อะไรเนี่ย
อืม
ด้ามต่อสันก็
มามื้อแรก
ขาดละ
สองคันคันนี้ก็หัว ตอนหน้ามือมื้อแรก บ่เป็นเรียนไปหาผู้แก่มาขันหล่อวังหน้ามันสิแล้ว
ฝนว่างลงมาแล้ว
หน้าดินใหม่ได้แปลงมา <laughs> แม่มา
เฮ้ยเม็ดใหญ่พร้อมเนี่ยเป็นแห้งนี่เม็ดใหญ่ขนาดเด้
โอ้ยเป็นตะแหงอยู่เลยนี่
เม็ดใหญ่ขนาดเด้
แต่ว่าใครอยู่ดากมันเปิดเนาะ
กายขี่รถเข้ามาวะ
เออ
ดากว่าเปิดนี่มันตกจนหว้าผมได้มันจังสิเศร้า
คือว่ามันคุ้มมาเบิดเด้
อ้าวฝนก็สิตก เฮ็ดสามล้อเท่ากันก็ได้ตัวแต่รถยีตุกสามล้อก็ยังแก่คนได้อยู่
เฮ็ดสี่ดอกเขายังมาอึดหวังบาท เม็ดตามหล่อแห้งจัง
นี่เฮ็ดสองล้อแห้งหน่อยล้ออันแห้งบ่ค่อยหัวดิ
เอานั่นได้หยัดคือสมัยตะกี้ผู้เราเอาหยัดนั่นเอาเอาบุ่งขาดแน่บุ่งนูนหยัดแน่ เอาหยัดให้มันเต็มหล่อน่ะเราเติมลมยาก
ไล่รอบอีก แล้ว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 ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วบู้ยนี่แล้วเว้ยมันจึงคือเฒ่าแก่ ดูดน้ำ ก็เป็นตะหวานน้ำเนาะ
เอาขึ้นหลังรถ
ก็สิแซ่บคักเว้ย
เอาขึ้นรถโดดแล้ว
โอ้ยเสียงมันมาก
เออ
มีนี่ปล่อยแล้ว
โอ้ยขึ้น
จานตอมบ่ในเมืองสวนทางเฮาอยู่
เมื่อเมืองผมไปเยอะนี่
คิดว่าแม่นรถเรานะม่วง
โอ้ย
เออก็สิมีไม้ยูคาก็เด้อตัว
เออ รักไม่รักปีกอยู่ตัวเห็ดกูเลยเรื่องเลยของไหม
เออ
ไม่ไปหลังรถอำเภอเมืองนี่แหละ
ต้องใส่หลังอำเภอเมือง มันบ่ได้มาหอดที่ไหนคือมาหอดทางหน้าเลย
หือ
แล้วมาหอดใจว่าโทรบอกแล้วไปเอาบอกมาให้นำ
ลูกสมุน
อยู่ไปมึง
ไปบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว
ห่วยบ่แม่นไม่ไงเราสิไปหน้าแล้วไปโหลดย้ายเอ้ยวิทย์อยู่
ไม่หย่านเลย
แล้วเออเครื่องมันต้น
ฮัลโหลเจ้าหอดใจ
โลมาเบิ่งเท่านี้ เบิดละปลาเฮ็ดข่อยแล้ววะ
อ๋อจะมาแต่เมืองบ่ โอ้คันบ่ได้ได้บอกเจ้าขาดไปเลย
งอไว้แล้วมันสิ
แตกโป่งออกคนละทาง
เหลือตัวหนึ่งได้หัน
เห็นแล้วมันก็โยมขี่อยู่นี่มันบ่ได้เด้นี่
ซิงดงซิงดง
เออ
โอ้ฝนฝนก็ตกแฮงนี่อยู่นี่
ท่านนั้นก็กลับบ่ได้บ่
เฮ้ย
โอ้ยมาเมืองเอา
อู้โอ้
เสียงฝนมันแฮงนึงอยู่นี่
อืม
ป้าอะไร
อืมโอ้เอาอย่างหนาๆใหญ่ๆจังมินเอาแปดมิน
อะไร
พี่บอกเอาซ้ำพี่บอก
เฮ็ดจังได๋มาเมื่อเอาบ้อกซะก่อน
เอ ยพุ่นแล้ว
ได้ได้อยู่ไสบ่หั่น
ป้าปาป้าปา
ได้อยู่พุ่นกรอบ
โอ้ย
บ่
นายบ่
ตัวใหญ่อยู่
นายบ่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่ดิ
เออมันไงมีอยู่บ่คันมีสิบ่ได้เมื่อ
ซ้ำหมู่บ้านบ่
สูสีขนมใหญ่กว่าใหญ่กว่าหมู่บ้านอยู่
โอ้ยก็ใหญ่กว่าหมู่บ้านนะเว้ยสิงดงนี่ตัวนี้ตัวนี้สิงดงนี่
เอ้า หมู่บ้านจริง
มันสิงทอง
บอก
แล้วแล้วขันแข็งขันอ่อนก็บ่อยู่ดอกขันแข็งแหงงอไว้
น้ำนึงอะนะงอดีๆเลย
มันต้องเอาแป๊บยาวๆซุบจำๆจังงอ
ตามสันมันงอตามใหญ่มันเป็นหยังแต่ว่ามันสิหักติ
ตกนี้แต่เขาแล้วก็
ใกล้อยู่บ่มีรถมีเรือ
โอ้ยเอาเจ๊เรื่องนี่ข้าวคันได้ก่อน
<laughs>
เลยอย่ามันใส่ได้คู่เบอร์
แม่นสารพัดเบอร์เด่น
เออสารพัดเบอร์
โอ้เจ๊เรื่องข้าวข้าวก่อนยังเอาบ่
ประเจสารพัดสั่ง
มันบ่โผล่คือรถหน่อยเนาะ รถหน่อยเฮามันโผล่เนาะ
เดี๋ยวบ่
โพดแล้ว
ชุดบ่ดี
รถหน่อยมันโพดแล้ว
ไปส่งหัวปีละสามเดือนได้เก่า
เอาขวานมา
แต่แห้งชุดตัวนี้ก็ได้แต่ง
เออเดี๋ยวมันได้คู่เบอร์
มันมีความดีกว่าตัวนี้
โอ้มื้อนี้
เดี๋ยวได้ไปมา
มื้อนี้ก็มารับเงินติซั่น
ตัวนี้
มาแต่เช้า
มันน่ามันเป็น
ตัวนี้เอาล้อออกมาว่าจังว่ามันลงไปเลือกแม่นบ่
หืม
ปอนรถดุด
ใช่ก่อน
ล้อมันเอาออกมาข้างนอกบ่นี่
บ่นะธรรมดาเดิมๆมันเลย
เออ แม่
เดิมๆแต่เนี่ยนี่เนี่ย
นแม่น้
โอ คันนั้นเขาบ่เอาล้อเข้าไป
ขั้นนั้นมันเกิดมาเนี่ยนั่น
อันนี้มันใบมีดกว้างออกมาจน
แล้ว
เดี๋ยวละ
เคาะบ่ติงดอกคันบ่โยมเอาเคาะแฮงเด้ง
เอาเบอร์ เอาเบอร์เขาเลย
โยมบ่ได้อีกมันเขาบ่
โยมก็บ่ได้เขาบ่วิด
ว่าได้ยืมบอกไอ้หนูเว้ย แล้วอยู่บ้าน
โอ้โอ้ยใครอยู่ของรักษาพ่อใหญ่ดีอยู่เห็นบอลกายอยู่พุ่นปัด
ว่าเอาแหนมสิมาหอดเจ้าสักหน่อยเดี๋ยวบาดเจ้าของรักษาเดี๋ยว
เออ
บินนะ
หนึ่งสองสาม
วันหลาย
นั่นของรักษาบ่ค่อยดีปานใดกันเนี่ย ออกแห้งเลย ปัดเออออก
บ่หาบ่หาง่ายๆเลยคันมัน
เอาขึ้นไปยังบ้านนี่
ยันหนังเปื่อย
โอ้ยหัวบ่เป็นบวกดอกหัวหน้า หัวเป็นบวกจังย่าน แต่ว่าพ่อใหญ่ก็จะไปกันละบ่ไหว